สวัสดีครับ มาเยี่ยมน้องพังอันนาครับ วู้วู้วู้ เอ้า ทุกคน เป็นห่วงแล้วก็ คอยติดตาม อาการพังอันนาครับ
ตัวเล็กกัน เด็กหญิงแต่งกลาง
พังอันนาหายเป็นปกติแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ออกจากโรงพยาบาลครับ เพราะว่าไม่รีบครับนะครับ อยู่ใกล้มือหมอครับแล้วก็ ช้างไม่ได้ทำงานครับนะครับ แล้วก็มีหญ้า มีอาหารที่สมบูรณ์ก็อยู่โรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาล สักสามสี่วันสี่ห้าวันก่อนครับนะครับ ถึงจะ ค่อยกลับบ้านกันครับ ตอนกลางวันก็เอาขึ้นมาผูกโรงครับ ตอนเย็นๆก็พาเข้าป่านะครับ ก็หายไปปกติแล้วนะครับ ดูขี้ดูอะไรครับ หายมา หายมา สักประมาณปกติเป็นปกติมาประมาณสามสี่วันสี่ห้าวันแล้วครับ นะครับ
ว่าแกพาไปบ้าน
ก็ช้างเลี้ยงไว้อยู่กับบ้านครับ ก็ไม่ได้ทำงานทำการก็ไม่ ก็ไม่ต้องรีบร้อนที่จะออกจากโรงพยาบาลครับ ครับ
แต่เล่นพ่อไปตัดไปจริงก็ทำวันนะ
ๆก่อนก่อนแต่ตอนนี้
อันนี้พ่อตัดไปสอนหมอไม่ให้กินหรอก
เออ
หมอว่ามันเกี่ยวยากไปมั้ง
อ๋อ เผื่ออืม งั้นกินอะไรโยกกันไปกินเปื่อยโยก กินไม่เม็ดอ่ะ ไอ้นี่ก้อย มาตัวเนี่ยตามเรื่องนี้ ได้เนี่ย ได้ได้
โอเคครับอัปเดตอาการพังอานาครับล่าสุดนะครับ ปกตินะครับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.